สวัสดีครับผมมื้อนี้มีชีสด้วยครับผมนี่เดี๋ยวสิกินแบบมาม่าเกาหลีครับผม ทีเด็ดบวกกับผักหวานปลาบ้านๆเนาะครับผมแบบเต็มถุงเลย
นี่คากิ
ทำน้ำซุปด้วยคากิครับผมมาครับอันนี้บิ๊กแบบบิ๊กแพ็คนะครับนี่
คากิ นี่มีแผด
เส้นสีแข็งครับถ้ากินสดนี่บ่แซ่บครับแบบนี้แต่ว่าแบบนี้อย่างแซ่บ
อื้อหือ
สีสวยไหม
น่าอร่อยมากเลยครับ โอ้โห
มาครับแบบนี้แบบควิกเส้นแซ่บครับนี่
มันต้องรวมสิว่าจั่งแซ่บ
โอ้อันนี้กินสดๆแซ่บเลยเด้นี่
โอ้โห
นะครับ เดี๋ยวนะ
นี่เด้แก้วมัน
เริ่มเริ่มปวดเริ่มปวด
กินให้เราเนี่ยมันเบิดแล้ว
มาครับอาทิตย์นี้
โอ้โห
โอ้ย
ผักหวานที่เด็ดเท่าลงไปเลยครับผม
น่าทานมากเลยครับผม
แบบเครื่องปรุงลง
นี่ครับ
เอาเลยนี่
ไปเลย
อยู่ยิน
โอ้
โอ้โ
โห
เดี๋ยวมันเป็นยังไงนี่
ห
<laughs> ต้มมาม่าแต่ผักหวาน
สุดยอดเลยครับนี่
เกี่ยวสองคือหยัง
มันเข้ากันบ่อ้ายกับผักหวาน
ต้องลองครับผมนี่แหละครั้งแรกครับผม ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ
น่าทานนะ
น้ำมัน
น่าทานมากนะครับ โอ้โห
หมอเดือดเดือด กินสดๆก็ได้ครับนี่ โห
ผักหวานสดๆเนาะ
เบามาก
เกี่ยวสองคือหยังเดี๋ยว
โอ้โห
เกี่ยวสองตามโลก โอ้
น่าทานมากเลยนะผักหวาน
เอาลงหมดเลยครับอย่าเอามาดังสีเข้มข้น
น้ำหน่อยพูดบ่
เดี๋ยวค่อยเบิ่งไปเรื่อยถ้าน้ำหลายๆมันจางไงวะเกินได้
โอ้โห ยะแม่ยะ แก้เราน้อง
ยายใส่อะมามามานั่งอ่ะ
อย่าดูเวลาวะนี่อย่านี่
มึงรู้เวลาว่ะยะ
มันรู้เวลาแล้ว
เออ ครับ
เออ
บ่แห้งเนาะยาเนาะมันบ่หลับ
<laughs> ต้มมาม่าโน่นึงเลยเหรอครับนี่
รู้ที่มั่วบ่ขวดมึงอยู่
แบบ
อืมพอดีเลยครับผักหวานตอนนี้
ใกล้ตาย ไอ้เหรียญนี่เดียว
เข้ากันมากครับ
โอ้
ว่ามึง
ไอ้ต้องการแบบหม้องหนึ่งมันนุ่มแต่ว่าหม้องหนึ่งแข็งแข็งสิไอ้ว่าสุดยอดเลย เก็บขึ้นไปก่อน
สู้กันสู้กันอย่าหนีกูหนีก่อน
พอแล้ว
เอา
คัก
ใส่ไข่
เออ
เลย
ลงไปแล้ว
คักเลยครับผม
เออ
แม่นครับ
ชิด
แต่ชีสแบบนี้มันสิโรยหน้าแล้วมันสิยืดครับผมธรรมดาเขาต้องฝนเป็นเป็นฝอยเป็นฝอย
ความมา
แต่น้องเขาเคยไปอยู่ฝรั่งเศสมาอยู่ เก่งเรื่องชีสอยู่แล้วแฮงเขาครับผมบอกเลยครับ
ได้อยู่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 ครับ
ต้องเบา
เฮ็ดให้มันโปะลงแบบให้มันยืดๆเลยครับ อืม
แต่ว่าโคตรแข็งเลยชีส
แช่ฟรีซไว้
นี่อ้าย
มันสั่งมาจากหยังครับนมบ่ครับ
นมนม
นมเฮ็ดเป็นน้ำแข็งคือสเก็ตคือหมักไว้จั่งซี้บ่ครับ
เอา
แม่นครับผม
อืม
อ่าลืม
สไตล์ฝรั่งเขาสิเขาเขากินเขาเพิ่มแบบ เขาแบบว่าสไตล์โฟมัสเขากินแบบเพิ่มโปรตีนแหมอ้าย
ให้ร่างกายเราครบทุกรสชาติครับ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ก็ต้องอบไว้ก่อนบ่
อบตัว
อ๋อ ฝาหม้อมา
มึงกับไทยให้ดีเนี่ย
เวลาเขาหนีขึ้นมามันสิแบบนี้ครับเริ่มเริ่มจับไปหาอันกันเส้นแล้ว
ไอ้กินให้เบิ่งเลยเด้อ
ไอ้ไอ้นู้นมาไทยหรอปะ
ครับผม
โยกูสิถ่ายวิดีโอให้อ้ายเพิ่น ชีสว้าวๆครับ
นี่
นี่คากิคากิครับ
เอาว้าวกว่านี้ก็ได้นี่ครับ ขอคำนี้แบบให้น้องเขาถ่ายคลิปด้วยครับแบบเฮ็ดว้าวๆให้น้องเขาเบิ่ง
นี่ นี่
เดี๋ยววันโพส
ชิมกันอ้ายชิมกันมันแซ่บไป
เดี๋ยว
โอ้โห ว้าวมาก
นี่อันนี้แหละครับผมทีเด็ดเลย
เนี่ยครับป๊าดมีชีสพร้อมอ๋อ
ทีเด็ดผักหวานเลยครับผม
อื้อหือ โคตรเข้ากัน
หืม ไปน้ำกับว่าจีเฉยๆครับ
โอ้โห
คือยังนมอัดแทงครับผมแซ่บมากนะครับ
<laughs> เป็นเหี้ยหยังนุ่ม
กินกันครับ
ได้เลยเพื่อน
โอ้โห
หืม
เอาชีสชีสน้ำเนี่ยครับชีสน้ำเนี่ย
คือคือคือ
เออตรงนี้ได้แล้ว
เออยืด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 เนี่ยขอยืดยืดเนี่ยครับอืม
ยืดยืด แซ่บดีครับสำเพาะเกาหลีแล้วเขาเจ้าต้มใส่ชีสครับผม
โอ้โห
มึงเป็นเหี้ยยังไงมึงก็ใส่กล้องนั่นเล่นสามตัว
ชีสนี่บ่แม่นแบบ นะครับ
สามไม่ได้
ชีสแบบนี่หั่นละลายแฮ่งแซ่บ
เอา
ชีสดี
นี่ครับเน้นๆเลยครับอือหือ วันฮอนมาเป็นอุปสรรคครับ
หอมมากบอกไว้ผม หืม
วิกกี้วิกกี้
ขอคากีเนี่ยไอ้ขอคากี
ชีสพิซซ่าด้วยครับนี่
ขอคากีเนี่ยครับคากีคากีคากี โอ้โห บอว้าวครับ คากิคากิ
มามามาสนใจมา
เปื่อยๆเนาะ
มันมีเมนูหนึ่งก่อนนี่นะครับเดี๋ยวรอเบิ่งทั้งเมนูนะครับผมสุดยอดมาก
นี่
นี่คากิมาแล้ว
ได้มันไม่
แต่ชีสนี่ลวกลิ้นมากเลยครับมันเก็บความร้อนได้มากเลยเดี๋ยวขอลองเอาชีสน้ำครับ
มันไม่ไหล
นัวลึกครับผมแบบ
แต่มักไว้ให้มาอาสัน
นัวลึก
ผักหวานยังเฮ็ดให้หวาน
แซ่บมาไหมฮะว้าวต้องว้าว ว้าวครับว้าวว้าวว้าวเอาเข้าปากครับ
นะครับ
ขอละคำนี้เน้นๆครับผม
ผักหวานด้วย
พ่อครับ
ไปนอนนะวินอีกแล้ว
ครับผม
งานเหรอวะ
นี่ว้าวครับผม อืม โอ้ย
เบามาก
ว้าวว้าวว้าวครับ
นี่นะครับที่มักมันเพชรแบบนี้ครับมันจะมีหม่องบ่สุกหม่องสุก
ครับผม แม่งปวดหลัง
นะครับสักหน่อยเดี๋ยวจิ้มกับน่องแล้วพันนี้นะ
อืม ถอดปลั๊กไว้
อื้อ
ถอดปลั๊กบ่
นี่ครับตากล้องเมื่อกี้นี่
เอาไงเนาะ
เออ
เอาซ่อนเหมือนหรือเปล่า
ชีส
มันละ
อืม
ยังยังบ่เปื่อยก็มีครับแบบเป็นก้อนใหญ่ๆเลยแต่ว่าแซ่บมาก
เอาจัดไปเลย ย่าง ก็ต้องกระทั่งเงินอยู่เลย
คิดโคตรได้เลย
คนเลย
ได้ครับผม
อืม
ไอ้
มันเป็นแบบ ชีสโรยหน้ามันมีหลายชื่อครับผมก็จำได้แบบ มอสซาเรลล่าชีสแบบว่า
เจ้ามา
โปะหน้ามันแบบยืด
มาเลย
โคตรแซ่บครับ
ไอ้เจ้าเข้ม
แบบอือหือ
อืมยืดแล้วก็นัว
ยังว่า อันนี้มัน
อืม
เอาตัวอะไรอ่ะ
น้องเคยไปอยู่ฝรั่งเศสมาเลยครับเนี่ยกล้อง
ไอ้กินฮากิโชเนี่ยนี่ เน้นๆนี่
เดะมา
เปื่อยๆ
มาคนละขา
โอ้ไอ้ไอ้ไอ้นำกันเลยฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนครับ
อือหือ โคตรว้าวอ่ะ
ว้าว
<laughs>
กดว้าวอีกแล้วเว้ย
มันเกิดไหม
โคตรว้าว
เอาไม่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 แดก
อืมอยากได้อัน
นี่ยัง กู
แจ่วพริกอัน
โอ้
โอ้
พี่เรียนหน่อยแล้ว
พริกจี้เนาะครับ
นั่นครับผม
โอ้โห
ไอ้พริกจี้เข้ากันเลยเด้ครับอืม
กดว้าวแล้ว ว้าวมากเลย
ผักหวานนี่เนาะ
อืมคากิยังแซ่บมาก
ป๊า ต้มมาม่ามันเข้ากันกับผักหวานด้วยนี่แบบอะไรที่อ่ะ อือหือ
แต่มักกินกับอัน
โคตรลึก
จั่งใดก็ต้องไข่ครับผมต้องมีไข่ใส่ต้มมาม่า
ว่านี่มันเป็นเขาคอมเมนต์ด่ากู
ตรงนั้นแบบ
คอม
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
เขาคอมเมนต์ด่ากู
มาแล้วมาโชว์ครับพี่กล้องมา
มึงไปคอมเมนต์ช่วยกูเด้อวะ โอ้โห มึงยาวนี่หัวนี่แตกยัง นี่ผักหวานเนาะ ครับผม
อืมชีสยังแซ่บเลยครับ
โอ
แบบนั้น
้
อืมที่เด็ดได้คำเนี่ย
อืม เฮ้อห้วน
แต่ก่อนน้องอยู่เมืองอันลียงครับผมอยู่
ลียงลียงครับ
ฝรั่งเศสนะครับผมน้องเขาผ่าน สังคมมาเยอะแยะน่ารัก ฝีมือ โอเคครับผมไปเลยเดี๋ยวให้น้องซิมให้เบิ่งต่อ
แต่ห้วนมากเลยครับ โอ้
อันนี้ส่วนโอ้หวานมากเลย
สุดยอด
คือน้องว่า
อืม
สู้ผักหวานบ่ได้เลยนี่ ผักหวานที่เป็นลำแบบงามๆแบบ ลองเบิ่งเลยครับผมมาม่า แปดห่อเป็นแปดห่อครับผม ไปครับ
ออกมามึงเลย
เอาของมันละ เอาอยู่ว่ะ
อืม
อืม
โคตรแซ่บครับ
ไม่ซีแต่หอมเลย ขอตามด้วยชีสครับผม
เข้ากันน้ำเชียมหน่อยเนาะ
อืมไปเมื่อเลยจะวาวไม่วาว
คำไม่ใหญ่คำไม่ใหญ่เดียว
น้องต้องลองเอาเอาชีสใส่น้ำครับ
โคตรว้าวอ่ะ
กล้องแนะนำชีสน้องเขานะเออนี่แหละครับ
เดี๋ยวที่เต็ม
อืม
โคตรว้าว
เดี๋ยวสิรู้ กินต้มมาม่ามันบ้านเขามีชีสพร้อมต้มยำกุ้งพร้อมมันจะเป็นแบบใดครับให้น้องชิมหลายคนแต่ผมผ่านกันมาแล้วว่าเออโคตรว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ได้ไหม
หอมครับ
เป็นไหน
หอมชีส
ไอ้อยากพ่อคนดังเอาบุยะไปดัง
สูนุกเกอร์บ่ได้ดอกนุกเกอร์บ่สนใจซื้อ
บุยะดัง
ครับ
บุยะมันคนสู้ด่านเนาะ
<laughs> ส่วนสู้ดัง เป็นคนทำงาน
มันเจียบสู้ด่านเนี่ยบุยะเออ
นั่นล่ะคนดีต้อง
มันดังกว่าบักนกหลายเอออืม
ระวังฮ้อน มื้อนี้ได้เมนูง่ายๆสู่น้องครับ
กินกินกิน นี่นั่งนั่งอยู่นั่นละ
เอาชีสเอาชีสเกอร์นี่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 
เด็ดเด็ด
ลองลองชีสเพียวๆเบิ่งครับ
เอามันก้อนเลยบ่
ครับ
เป็นไง
เอาเอาเส้นน้ำเดี๋ยวสิรู้ว่ามันเข้ากันอีหลีซะเพราะเกาหลีเขาจะต้มใส่เนาะครับเนาะ
ว้าววะ โอ้ยขวดว้าว
มันนัวลึกมันหวานมันมันหวานมันเค็มอยู่แต่ว่ามันเข้ากันกับเส้นมาม่า
ขวดว้าวครับผมโอ้โหน้องนาวินกินแดกเข้าไปแล้ว
<laughs> ทำแบบ เอาชีสด้วย
กดเบาไว้ ขอความ
กดมาไว้
ความจริงจริง
เออเอาความจริงเนาะ
ความจริงใจ
โอ้โห
ความจริงนะมึงบ่ความจริงบ่ต้องมาคุมน้อง
เป็นไงครับรสชาติ
อืม
ว้าวบ่